ง่วงหรือยังลูก ไปนอนไหม นอนไหม นอนไหม หรือจะเล่นน้ำ
แน่นอน
เล่นน้ำไหม ไม่เอาดีกว่า มันดึกแล้ว เดี๋ยวมันไม่สบาย ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกบ้านนะครับ เดี๋ยวดึกแล้วผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ขอบคุณที่มาอุดหนุนปุริสายนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รอรับของได้เลยสำหรับใครที่โอนแล้วนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ ใครที่ฟังไม่ทันก็ยังสามารถกดลิงก์ที่ปักหมุดได้ตอนนี้นะครับ ถึงเที่ยงคืนนี้สำหรับราคาโปรโมชั่นนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน
พ่อ
จ๋า บ๊ายบายสิ
ขอใจแตน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
ขอใจแตน
บ๊ายบาย
เสียงหนึ่งเสียงหนึ่งสอง
อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย
ไดโนเสาร์
เอ๊ะดำโดนถ่ายดูที
อืม
แม่ทำไดโนเสาร์สิ
ค่ะ หนูเป็นโนถาว่าค่ะ
ลงตรงเตะ
เอาพ่อเป็นแบบนี้
ปลาขาวเตะ โอ้ยแม่ไดโนเสาร์
แม่ด่าลูกของหนู ไปดูด้วย
ดูด้วย
มันมีเครื่องเดียวต้องดูด้วยกัน
ดูด้วยกันลูกดู
ดูเค้กก่อน
กดสิ เค้ก Happy birthday to you Happy birthday ร้องสิ ร้องก่อนร้องก่อนค่อยเป่า
ร้องด้วยสิ
ร้องก่อนเอาพ่อพาร้อง Happy birthday
ชูดู
to you Happy birthday to you
ไอ้หอย ปางหอยมา
Happy birthday Happy
ปางหอย
อุ้ย
ว้ายปางหอย ฮ่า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 
อ้าว
จ้าโล ว้า จี อันนี้ไปร้านนี้ของหนู
ครับ ใครที่ฟังราคาไม่ทันกดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับ สอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ วันนี้เรามีครีมอาบน้ำนะครับ Moisturizing Shower Gel สูตรออร์แกนิกของปุริสายนะครับ ในราคา 3 ขวด 900 บาท เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็แชมพูแก้ผมร่วงตัวนี้ 3 ขวด 900 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ปกติเราขาย 1 ขวด 390 2 ขวด 1 ขวด 390 นะครับ แต่วันนี้เราขาย 1 ขวดแค่
ตอนนี้กินไหม
แม่วางสายแล้วเหรอ วันนี้เราขาย 1 ขวด
กินได้ไหม
350 3 ขวด 900 บาท ราคาเดียวกันนะครับ แชมพูสูตรออร์แกนิกตัวนี้นะครับ แชมพูออร์แกนิกแชมพู plus iris and rose flower นะครับ ตัวนี้แก้ผมร่วงสูตรออร์แกนิกของปุริสายนะ แล้วก็ครีมอาบน้ำนะครับ Moisturizing Shower Gel ของปุริสายราคาเดียวกันเลย ซื้อคละกันได้นะครับ 3 ชิ้น 900 บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มียาสีฟันนะครับ ยาสีฟันที่ระงับกลิ่นปากนะครับ รักษาโรคเหงือกและรากฟัน ใครที่มีปัญหาปวดฟันแล้วปากเหม็น ใช้ยาสีฟันสูตรนี้เนี่ย ใช้ยาสีฟันสูตรสมุนไพร แม่วางสายแล้ว แม่วางสายแล้วไง
หนูกดแม่ไง
หนึ่งกล่อง 1 กล่อง 200 บาท สองกล่อง 350 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ซื้อไปหลาย ๆ อย่างแล้วรวมออเดอร์ครั้งเดียวให้แอดมินรวมบิลแล้วค่อยโอนทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็มีทรีทเมนต์สูตรเคราตินเข้มข้นตัวนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมเสียที่เกิดจากการทำสีดัดผมยืดผมทำเคมีอยู่เป็นประจำ ย้อมผมเป็นประจำ
อะไร
พ่อขายของไง นี่ไง ขายของเนี่ย หนูต้อง
ขายของได้ไหม
หนึ่งกระปุก 290 บาท สองกระปุก 500 บาทนะครับ หนึ่งกระปุก 290 บาท แต่วันนี้